สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับนั่งลง
ขอบคุณครับคุณครู
นักเรียนอะไรอยู่ในมือครูครับ
กล่องหนึ่งใบกับเมล็ดถั่วแดงอยู่ในกล่องครับ
ถ้าสมมุติว่าคุณครูเขย่า จะเกิดอะไรขึ้น
เกิดการกระจายของเมล็ดถั่วแดงไปทั่วกล่องค่ะ คุณครูคะในการเขย่ากล่องแต่ละครั้งเมล็ดถั่วแดงจะกระจายเหมือนกันหรือต่างกันอย่างไรคะ
นะครับเราจะมารวบรวมความคิดและคำศัพท์กันนะครับว่าเราจะแทนเมล็ดถั่วแดงว่าอะไร
เมล็ดครับ
เพื่อนๆเห็นด้วยไหมครับ
เห็นด้วยครับ
เรามาตกลงกันอีกหนึ่งอย่างก็คือในการเขย่ากล่องนะครับ มีอยู่สองวิธีที่จะให้นักเรียนเลือกวิธีที่หนึ่งก็คือเขย่าขึ้นข้างบน แล้วก็วิธีที่สองเขย่าไปข้างๆนักเรียนจะเลือกวิธีไหนครับ
เขย่าไปข้างๆครับ
สรุปเราไปเขย่าไปข้างๆนะครับ ขั้นต่อไปเป็นการปฏิบัติการสืบเสาะ ให้นักเรียนนะครับส่งตัวแทนออกมาช้อปปิ้งอุปกรณ์แล้วกลับไปช่วยกันทำกล่องเขย่า ครูมีเมล็ดถั่วแดงให้นักเรียนสิบเมล็ด เมื่อนักเรียนทำกล่องเขย่าเสร็จแล้ว ให้นักเรียนเขย่ากล่องสิบครั้ง แล้วบันทึกผล ในการเขย่าแต่ละครั้ง การกระจายของเมล็ดถั่วแดงเหมือนกันหรือต่างกันอย่างไร
มาวัดความยาวก่อนนะ ได้ สิบเก้าจุดห้า เซนติเมตร สิบเก้าจุดห้าเซนติเมตรใช่ไหม ใช่ แล้วความกว้างล่ะ ความกว้าง ได้ สิบเอ็ดจุดห้าเซนติเมตร ตรงกลางแล้วติดเลย โอเค ก็ปิดฝา
อ่านะครับทุกกลุ่มเสร็จยัง ต่อไปเราจะทำการบันทึกผลนะครับโดยการเขย่ากล่องอ้าวเขย่าครั้งที่หนึ่ง กลุ่มที่หนึ่งได้เท่าไหร่ครับ
ได้ ได้หนึ่งกับเก้าค่ะ
ได้ครับ
ห้ากับห้าค่ะ
อ่าห้ากับห้านะครับ กลุ่มที่สามได้เท่าไหร่ครับ
เจ็ดกับสามครับ
อ่าเจ็ดกับสามนะครับต่อไปกลุ่มที่สี่กลุ่มที่สี่ได้เท่าไหร่ครับ แปดกับสองนะครับแปดกับสอง
สี่กับหก
กลุ่มหนึ่งเธอได้กี่แบบลูก
พวกเราได้ห้าแบบลูก แบบลูกที่หนึ่ง หนึ่งกับเก้า แบบลูกที่สอง หกกับสี่ แบบลูกที่สาม แปดกับสอง แบบลูกที่ สี่ สามกับเจ็ด แบบลูกที่ห้า ห้ากับห้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชมพูนุชมหามังกรค่ะ
ผมชื่อเด็กชายภูนทรัพย์ กั้งพิมายครับ
หนูชื่อเด็กหญิง
ปนัดดาคเนนอกค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงพรทิตาสิงหาภูมิค่ะ จากการเขย่ากล่องกลุ่มของเราได้หกแบบลูก
แบบแบบรูปที่หนึ่งแปดกับสอง แบบรูปที่สองสามกับเจ็ดแบบรูปที่สามสิบกับศูนย์
แบบลูกที่สี่หนึ่งกับเก้าแบบลูกที่ห้าหกกับสี่ แบบลูกที่หกห้ากับห้า
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย